อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมโหดกันครับ อย่างแรกเลยนะครับอ้าวโอเค อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องฆ่าคนก่อนครับ ยิงตรงนี้นะครับ คนจะตาย โอเคครับ ตายแล้วครับ แล้วก็ ยิงหำมันครับ นี่ครับ นี่ ตาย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  นี่ไม่ต้องให้เหลือ แม้แต่ซาก นี่ ตาย นี่นี่นี่ตาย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  ตาย นี่ นี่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 ตายตายตาย ตาย นี่ตาย นี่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 แน่นี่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 แน่ นี่ตาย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  นี่นี่อย่าให้เหลือแม้แต่ซาก เอ๊ะแต่มันก็เหลือแต่โครงกระดูกได้นะ เออช่างเถอะ นี่ตายเลยตายเลย โอ้ยแกจะฆ่าฉันทำไม อ้าวมันเป็นงานของฉันอะ